วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาแวะหาบักนาว บักนาวหมดกินแล้วก็เลยสิมาแวะหาบักนาวค่ะทุกคน บักนาว เห็นไหมเห็นต้นบักนาวไหม โอ้มีหลายลูกอยู่นะเนี่ยแต่ว่า มันบ่ทันใหญ่ปานใดนะนี่ ยังไม่ใหญ่มากอู้ยนี่ทุกคนทุกคนได้แล้วได้แล้วสองลูกเก็บไว้ก่อน ทุกคนดูลูกนี้ ดู ว้ายมันหล่อตาหล่อใจมากๆเลยอ่ะ ดูดูดูค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกใหญ่ โอ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นค่ะทุกคน ว้าว ลูกใหญ่มากๆเลย มาเก็บมะนาวบ้านตา บ้านตาค่ะบ้านตา มาแวะเก็บมาขายของกะ อันหาแวะเก็บบักนาวเพิ่นเมื่อกิน <laughs> หาแวะเก็บบักโอ๊ย หาแวะเก็บบักนาวเพิ่นเมื่อกินก่อนหาถุงใส่ก็บ่มีเอาถุงเสื้อนี่ล่ะ อุ้ยนี่หน่วยใหญ่อะ นี่ ได้แล้ว หอมหอม อืมชื่นใจมากๆเลย ดูต้นนี้ไหม ว่าจะมางามันแอนไหมนี่นี่นี่ มันดกแห้งจนว่างามันแอนเลย ดกจนลากดินเลยค่ะทุกคนดู ดกดกแบบว่าดกจนว่าลากดินเลยอ่ะ อืมเราจะไปเฮ็ดเมนูหยังกินดีนะ จะเอาไปทำเมนูอะไรกินดีอ่ะ หอมหอมมะนาวแป้นน้ำเยอะ ดูดูดูอุ้ยทุกคนดูนั่นนะ ดู โอ้ ดกมาก เดี๋ยวนับก่อนว่ามันมีจักหน่วย เดี๋ยวหาถุงใส่ นับก่อนว่ามันมีจักหน่วย สองสี่หกแปดหน่วยอ่ะทุกคน แปดลูกเลยแบบว่าดกมาก ดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆอ่ะดู ดูดิ ใหญ่แฮง ดกมากๆเลยค่ะ หาเก็บมะนาว นี่หน่วยนี้อันเนื้อมันบางๆ เขาเรียกอะไรนะเปลือกมันบางๆโอ๊ยงานโลนสัตว์นี่เปลือกบางๆน้ำหลายๆในต้นนี้แต่มันมีหลายต้นค่ะทุกคนนี่มาเบิ่งต้นนี้นำ ด้านนี้ก็มี แต่ว่าเก็บต้นเดียวก็ ด้านนี้มันก็จะบ่ค่อยอันนั้นแสงมันเนี่ยแสงมันบ่ค่อยได้แต่ว่ามันดกแรงแต่ว่าต้นนี้มันเปลือกหนาแต่โอ้ตรงนี้ โอ้ย อืมดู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  มะนาวแป้นน้ำเยอะมากมะนาวแป้นน้ำเยอะสุดๆเลย ดู มีแต่บักนาวแบบโอ้ดูดูมันมีหลากหลายรุ่นเนี่ยค่ะคือมันกำลังดอกก็มีค่ะทุกคนมะนาวกำลังดอกก็มีอู้นี่โอ้โอ้โอ้ ยใหญ่ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลดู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  อืม เก็บมะนาวเก็บมะนาว อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอุ้ยอันนี้ดอกมันไหมนี่ดอกดอกมัน เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวหมดค่อยมาขอใหม่ หมดแล้ว โอ้ย อันนี้ เอาว่าสิพอแล้วเด้เนี่ย มาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ ป๊าด มันก็หน่วยใหญ่แฮงแท้ ดูดูดู โอ้ย หน่วยใหญ่แฮง อุ้ย หน่วยนั่น อุ้ย นี่ดอก อู้ ดอกแบบ ดอกแบบว่าสวยงาม ดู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  ดอกสวยแฮงอะ ดอกสวยๆเลย ขอหน่วยนั้นเด้อ เอาถึงบ่ล่ะ จะมีความสามารถเอาถึงไหม แฮงแต่สูงอยู่ บื้อ อื้อ นี่ นี่ ได้แล้ว คือต้นนี้หน่วยใหญ่แฮงแต่ว่ามันหน่วยมันห่าง หน่วยใหญ่แต่ว่าห่างค่ะทุกคน แบบว่าลูกใหญ่มาก แต่ลูกมันห่างนะคะทุกคน นี่เนี่ยมึง ป๊าดเด้อ เฮ็ดจั่งใดดีวะ แบบเห็นแล้วสะออน มันหน่วยใหญ่ ลูกเท่ากำปั้นเลยเนี่ย โอ้โอ้ย น้ำกับพังงาน ลูกเท่ากำปั้นเลยค่ะทุกคน เนี่ยมึง โอ้ย มดกัดเขาบ้าง ปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะ มีหนึ่งสองสาม โอ้ย แต่ว่า โอ้ มี มีอยู่ประมาณสิบต้น แต่ว่าสิบต้นนี่ ถึงค่าแบบว่าหนาแล้งมากอะ ขาย ขายบ่หวาดบ่ไหว คือแบบหน้าแล้งมาก็คือได้ขายค่ะทุกคน หน้าฝนก็ได้ขาย ได้ขายตลอดปี แต่ส่วนใหญ่ตาบ่ค่อยขายอะ ตาจะให้ชาวบ้านกิน กิน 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 ดูหมากฮุง ป๊าด หมากฮุงนี่มันจังดกแท้ เดี๋ยวหนูแหม่มจะขอตาดิเนี่ย บ่ฮู้ว่าตาจะให้บ่ เดี๋ยวจะไปขอตาก่อน ไปขอตาก่อนนะคะ ไปขอตาก่อนนะคะทุกคน ไปขอหมากฮุงตา ไปหาตาก่อน ตอนนี้ตาอยู่หน้าบ้าน ไปขอหมากฮุงตาก่อนค่ะทุกคน ไป ไปขอหมากฮุงตานำกัน บ้านตาสวยงาม ใหญ่มาก ไปขอหมากฮุงตาก่อนจ้า ตา ให้แน่หมากฮุง ให้แน่หมากฮุง
เอามันหน่วยกินล่ะ
มันกำลังหมากใหม่บ่
เออ
โอเค เพิ่นน่ะเพิ่นนั่งเบิ่งซื้อโทรศัพท์ทุกคนแล้วค่ะทุกคน ตาให้อยู่ เอาหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาหน่วยใหญ่กว่าหมู่ เราจะไปเก็บเอาหน่วยใหญ่กว่าหมู่ ไปเก็บบักฮุงกันค่ะทุกคน ไปเก็บมะละกอด้วยกัน เห็นหยังก็เอาของเขาหมด เห็นหยังก็เอาของเขาหมดเนาะ ธรรมดาแหละ ตาใจดี นี่ ในเมื่อเราเห็นแล้วไม่มีโอกาสที่จะพลาด เมื่อเราเห็นแล้วมันก็ไม่มีโอกาสที่จะพลาด เราก็ต้องมาเลือกเอาตัวใดดี แต่ว่ามันมีหน่วยนี้อะ เป็นหน่วยนี้แหละที่มันใหญ่สุดแต่ย้านเพิ่นเอาไว้แนว <laughs> ย้านเพิ่นเอาไว้แนวเพราะว่าเพิ่นบ่เก็บเลยนี่มันมันจะหมากตั้งแต่มันจะหมากตั้งแต่นี่ นี่เพิ่นก็เก็บไปแล้วนี่เพิ่นก็เก็บไปน่าจะเก็บไปล่าสุดนี่แหละแต่ตัวนี้ก็บ่เก็บ เราจะมาหาตัวใดที่แบบว่า มันใหญ่พอดีตำแต่ก็บ่น้อยจนเกินไป เดี๋ยวดูเล็งอันนี้ไว้ เดี๋ยวจะเล็งเล็งอันนี้ไว้ เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน เราจะดูดูว่ามีหน่วยไหนที่มันแบบใหญ่กว่าตัวนี้มั่ง อู้แบบว่า โอ้ย ดู มันออกเป็นลูกเป็นเชืองเป็นแซงเต็ม